นับจากนี้ประชาชนและธุรกิจรากหญ้ารายย่อยจะมีช่องทางหาแหล่งเงินไปประกอบธุรกิจเลี้ยงชีพหรือล้างหนี้นอกระบบหลังจากกระทรวงการคลังมอบใบอนุญาตให้เอกชนหรือกลุ่มบุคคลจัดตั้งบริษัทนาโนไฟแนนซ์แล้ว 4 รายเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาได้แก่บริษัทเงินสดทันใจซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทศรีสวัสดิ์บริษัทไทยเอชแคปิตอลบริษัทแมคคาเรกรุ๊ปและบริษัทสหไพบูลย์ 2558โดยช่วงปลายเดือนเมษายนนี้มี 2 รายได้แก่บริษัทเงินสดทันใจและไทยเอชแคปิตอลพร้อมให้กู้ตามด้วยสหไพบูลย์ 2558 จะเปิดบริการเดือนหน้าและแมคคาเรกรุ๊ปเปิดให้บริการในเดือนถัดไป
ก็จริงๆแล้วใบอนุญาตนี้นะครับก็คือจะเน้นให้กับผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีซิปเงินเดือนนะครับหรือว่าผู้ที่ทำอาชีพอิสระเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างผ่อนปลนกว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าทั่วไปไทยเอ็ดแคปิตอลสามารถเริ่มให้สินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์นะครับหรือสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพนะครับได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ เพราะว่าเราได้เตรียมระบบแล้วก็บุคลากร ในการที่จะพิจารณาแล้วก็ปล่อยสินเชื่ออันนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
แม้เกณฑ์การจัดตั้งกำหนดจะให้กู้แต่ละรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทคิดดอกเบี้ยร้อยละ 36 ต่อปีหรือร้อยละ 3 ต่อเดือนแต่การปล่อยกู้จริงอาจไม่ถึงร้อยละ 3 ต่อเดือนหากประวัติการชำระหนี้ดีขณะที่ลูกค้าที่เตรียมมาใช้บริการพอใจมาตรการของรัฐบาลที่ช่วยให้ชีวิตมีทางออกจากปัญหาเงินกู้นอกระบบ
ที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะว่าเรามีหนี้นอกระบบ พอมีหนี้นอกระบบมาปุ๊บเนี่ยพอดีทางคสช.เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนนะใครมีอะไรให้ร้องเข้ามานะทางศูนย์ดำรงธรรมอะไรอย่างเงี้ยโอเค พอจากนั้นมาพี่ก็โทรเข้า14ตัวพอพี่โทรเข้า14ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางตองหนึ่งเขาก็สอบถามซักประวัติอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็ส่งเรื่องของพี่ไปที่การเนี่ยแก้ไขหนี้สินภาคประชาชนทางหนี้สินภาคประชาชนเขาส่งไปสำนักงานคลังในพื้นที่ที่พี่อยู่ปทุมพอปทุมเสร็จปุ๊บเนี่ย พอส่งไปปทุมเขาก็ส่งทางสำนักงานคลังปทุมเขาก็ส่งพี่ไปที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อที่จะไป ขอสินเชื่อ SME ขนาดย่อยแต่ทางกรุงไทยเนี่ยเขาเช็คบูโรแล้วพี่ติดบูโรไม่สามารถเข้าในระบบได้เมื่อไม่สามารถเข้าในระบบได้เนี่ย มันก็แบบไม่รู้จะทำไงอะเนาะแต่พอดีโครงการ นาโนไฟแนนซ์เนี่ยของรัฐบาลชุดเนี้ยของรัฐบาลชุดนี้แหละเขาให้มีโครงการนาโนไฟแนนซ์ อะไรอะเหมือนกับการแก้ไขหนี้ ไม่แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืน พี่ก็เลยตามมาถึงทุกวันนี้ไง
ขณะนี้ยังมีเอกชนและกลุ่มบุคคลที่ยื่นขอจัดตั้งบริษัทมายังธนาคารแห่งประเทศไทยอีก 20 ราย และขอเอกสารไปเตรียมยื่นอีก 70 ราย รัฐบาลคาดหวังให้นาโนไฟแนนซ์เป็นเครื่องมือช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ และเงินประกอบอาชีพให้ประชาชนและธุรกิจรายย่อยได้ โดยอย่างน้อยครัวเรือนที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุนกว่า 1,300,000 ครัวเรือนจะได้ประโยชน์ ทีมข่าวเศรษฐกิจข่าวจริงสปริงนิวรายงาน
ก็ถือว่า